เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ สามสิบเอ็ด นะครับ Bruno was awarded forty-eight marks out of eighty for his coursework project. The maximum mark available for each of the four sections, research, design, construction, and evaluation, was twenty. The marks for all sections were expressed in whole numbers. The smallest difference between the marks awarded to any two of Bruno's sections was two. This was between This was between design and construction, which were his two best sections. The largest difference was eleven between design and evaluation. How many marks was Bruno's research section awarded? แปลนะครับก็คือ Bruno ได้คะแนน สี่สิบแปด แต้ม จาก แปดสิบ สำหรับ งานโปรเจกต์ของเขา The maximum mark available for each of the four sections คะแนนสูงสุด ที่มีสำหรับแต่ละ section จาก สี่ คือ วิจัย ออกแบบ ก่อสร้าง และประเมินผล คือ ยี่สิบ The marks for all sections were expressed in whole numbers. คะแนน สำหรับ ทุก section ถูกบอก ในรูป จำนวนเต็ม ความแตกต่าง ที่น้อยสุด ระหว่าง คะแนน ที่ให้ กับ สอง section ใดๆ คือ สอง This was between design and construction. นี่คือระหว่างออกแบบและการสร้าง Which were two of his best section. ซึ่งเป็นสอง section ที่ดีสุดของเขา The largest difference was eleven. ความแตกต่างที่มากสุดคือ สิบเอ็ด ระหว่างออกแบบและประเมินผล How many marks was Bruno's research section awarded? Section งานวิจัยของบรูโน่ได้กี่คะแนน สรุปในข้อ สามสิบเอ็ด นะครับ คุณบรูโน่เนี่ยไปทำโปรเจกต์ซึ่งได้คะแนน สี่สิบแปด เต็ม แปดสิบ โดยคะแนนสูงสุด หรือคะแนนเต็มเนี่ยของแต่ละ section คือ section ละ ยี่สิบ คะแนน โดยคะแนนเป็นจำนวนเต็มนะครับ ความแตกต่างที่น้อยที่สุดระหว่างสอง section ใดๆ คือ สอง แล้วก็มากสุดคือ สิบเอ็ด อยากจะทราบว่างานวิจัยเนี่ยได้กี่คะแนนนะครับ ทีนี้ จากที่เขาให้มานะครับ เรามีอยู่ สี่ part สมมุติให้เป็นตัวย่อนะครับ เป็น R D C แล้วก็ E ทั้ง สี่ part นี้เนี่ย รวมกันได้เป็น สี่สิบแปด เต็ม แปดสิบ นะครับ จากนั้น ต่อมาที่เขาพูดถึงในข้อนี้เนี่ย ก็คือเรื่องของความแตกต่างว่า ความแตกต่างระหว่าง Design and Construction คือ สอง ก็คือ Design กับ Construction แต่เราไม่รู้ว่าอันไหนมากกว่ากันนะครับ ฉะนั้นก็ใส่ absolute เป็น D ลบ C เท่าสอง แล้วก็ Design กับ Evaluation คือ สิบเอ็ด สิ่งที่เราต้องการเนี่ย คืออยากรู้ว่า R เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า Design and Construction were his two best sections แสดงว่า D กับ C เนี่ย เป็น part ที่คะแนนสูง ดังนั้นตรงนี้ ไอ D ลบ E เท่ากับ สิบเอ็ด เนี่ย ก็จึงไม่จำเป็นนะครับ กลายเป็น D ลบ E เท่ากับ สิบเอ็ด เพราะว่าอะไร เพราะเรารู้นะครับว่า Design เนี่ยเป็น one of the best ซึ่งแสดงว่า Design ก็ต้องมากกว่า Evaluation ทีนี้ก็เหลืออยู่อีกหนึ่งกรณี อันนี้เราก็แยกได้เป็นสองแบบนะครับ ก็คือ ลบ D บวก C เท่ากับ สอง อันนี้คือในกรณีที่ตัว D น้อยกว่า C แล้วก็ D ลบ C เท่ากับ สอง จากตรงนี้นะครับ แล้วเราคิดยังไงต่อ <coughs> สมมุติว่าเราใช้เป็น D ลบ C เท่ากับสองนะครับ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้เนี่ย คือ R ใช่ไหมครับ เราก็ลอง เอามันมา ทำอะไรสักอย่างกัน ก็คือจาก D ลบ C เท่ากับสอง แล้วก็ D ลบ E เท่ากับ สิบเอ็ด เอามาบวกกันนะครับ จะได้ สอง D ลบ C ลบ E เท่ากับ สิบสาม และถ้าเอามาลบกัน ก็จะได้เป็น E ลบ C เท่ากับ เก้า เราต้องได้เป็น C ลบ E เท่ากับเก้านะครับ จากตรงนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มี R บวก D บวก C บวก E เท่ากับสี่สิบแปด ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้าเราให้ หนึ่ง เป็น d ลบ c เท่ากับลบสอง และอีกอันหนึ่งเป็น d ลบ e เท่ากับ สิบเอ็ด อันนี้เนี่ย ถ้าเราเอา หนึ่ง บวก สอง เราก็จะได้เป็น สอง d ลบ c ลบ e เท่ากับ เก้า แล้วก็ลบ c บวก e เท่ากับลบสิบสาม หรือก็คือ c ลบ e เท่ากับ สิบสาม ทีนี้จะเห็นว่าอันนี้จะมี สิบสาม เก้า เก้า สิบสาม เหมือนกันนะครับ วิธีทำข้อนี้ต่อเนี่ย เราก็ลองมาดูว่า เนื่องจากว่า D และ C เนี่ยเป็น เอ่อ his two best section นะครับ แสดงว่า D กับ C เนี่ยเป็น top ที่อยู่ติดกัน ฉะนั้นถ้า D เป็น ยี่สิบ C ก็จะเป็น สิบแปด แต่ว่าถ้า D เป็น ยี่สิบ แล้ว C เป็น สิบแปด ปุ๊บ เดี๋ยวเรามาสรุปสมการก่อนนะครับ เรามี D ลบ C เท่ากับ สอง D ลบ E เท่ากับ สิบเอ็ด แล้วก็ทุกอย่างบวกกันได้ สี่สิบแปด เนื่องจากว่าคะแนนเต็มคือ ยี่สิบ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ ไม่จำเป็นที่ต้องไล่ทั้งหมด เรามาเริ่มที่ d เท่ากับ ยี่สิบ ถ้า d เท่ากับ ยี่สิบ c จะเท่ากับ สิบแปด และ e จะเท่ากับ เก้า ส่งผลให้ r มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แต่เนื่องจากว่าเขาบอกว่า the smallest difference the largest difference เนี่ย เป็น สิบเอ็ด นะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เลยผิด เพราะว่าอันนี้ต่างกันมากเกินไป หรือถ้า D เป็น สิบแปด C ก็จะเป็น สิบหก E ก็จะเป็น เจ็ด และ R ก็จะเป็น หก เอ้ย เจ็ด นะครับ แต่อันนี้ก็ทำให้ smallest difference เนี่ยกลายเป็น ศูนย์ นี่ก็ผิด D ต่อมาเราให้ D เป็น สิบเจ็ด C ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบห้า E ก็จะมีค่าเท่ากับ หก R ก็จะเป็น สิบ จะเห็นว่าจากตรงนี้นะครับ I smallest difference ก็ยังเป็น สอง อยู่ biggest difference ก็ยังเป็น สิบเอ็ด อยู่ ฉะนั้นก็เลยตอบได้เลยนะครับว่า R เท่ากับ สิบ สรุปข้อนี้นะครับ ก็ต้องการให้เราหาคะแนนจากการสอบของเขา ซึ่งก็มี สอง วิธี วิธีแรกเนี่ยเราก็คือตั้งสมการอย่างที่เราทำนะครับ แล้วก็แทนค่าไปเรื่อยๆ แต่ว่าวิธีการที่เราใช้ในการตั้งสมการเนี่ยอาจจะทำให้ช้าได้ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือทำการสมมุติตัวเลขนะครับ สมมติสมมุติตัวเลขมาเพื่อที่จะนำไปใส่สมการ เนื่องจากว่าคะแนนเนี่ยมันเป็น whole number นะครับ ฉะนั้นเราจึงสามารถใช้วิธีการสุ่มตัวเลขมาเพื่อได้เพื่อใช้หาได้ ซึ่งเราก็แค่ต้องการแค่ตัวเลขเดียวที่ถูกต้องนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่ทุกอย่าง พอเราได้ตัวเลขที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเอ่อถูกต้องปุ๊บเนี่ย เราก็เลิกหาแล้วก็ตอบไปเลยนะครับ ก็ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบ นะครับ เป็นข้อ A
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะอ๋อลืมเอาไปค่ะ